สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆอีกหนึ่งวัน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ติดซิ่งไว้ก่อนลำนี้ก็เป็นเรือทักนะครับ หรือว่าเรือลากจูง ตามร่องน้ำต่างๆนะฮะ เพิ่งจะดึงเรือบรรทุกรถยนต์ออกนะครับ คาดว่าลำนี้น่าจะรีบไปรับ เรือลำใหม่ต่อนะครับ เข้าเทียบ แม่ซิ่งไปเลยครับ นี่มาแล้วครับ ค่อยๆโผล่มาทีละนิดทีละนิดฮะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรครับ ติดเรือใหญ่อยู่ตรงนี้ ติดเรือใหญ่นะครับ มันเลย ถ่ายเพื่อนๆเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูฮะ discharge แล้วก็ discharge รถยนต์ แล้วก็โหลดรถยนต์กลับไปนะครับ ดูบรรยากาศรูปเรือของ เรือบรรทุกรถยนต์ก็จะไม่เหมือนกับเรือ ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามีการป้องกันและก็มิดชิด นะครับ กันเพื่อไม่ให้โดนแดดโดนน้ำโดนฝนนะฮะ ด้านบนก็คาดว่าน่าจะเป็นห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรืออยู่ข้างบนนะครับ ดูถ้าเทียบกับฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่ก็เป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็จะอีกรูปทรงหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้เป็นเรือบรรทุก รถยนต์ทั้งนำเข้าส่งออกนะครับ มีรถหลายอย่างนะครับ รถ ที่นำเข้ามาก็มีทั้งรถหรูรถอะไรนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้นนะครับ เห็นพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ก็บอกประมาณ 12 หรือ 19 ชั้นเนี่ยจำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ ลำนี้เป็นสายการเดินเรือของ NYK Line นะฮะ แต่ตรงข้างหลังก็เป็นที่ขึ้นสำหรับ รถเวลาโหลดขึ้นไปนะฮะมันจะมีสะพาน น่าจะเรียกนะฮะสะพานหรือทางเดินนะครับสำหรับรถวิ่งขึ้นไป ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆเกือบจะทุ่มแล้วครับ บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ แสงยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าสวยกำลังดีเลยครับ ตอนนี้ น่าจะบรรทุกไปกลับไปเต็มลำนะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ มีลำไหนเข้ามาต่อ เก็บภาพบรรยากาศให้ฝากเพื่อนๆนะครับ เรือลากจูงที่ประจำอยู่ตามท่าเรือต่างๆนะครับ สำหรับลำนี้ก็ ซิ่งตามกันไปแล้วครับ ตามลำเมื่อกี้ไป เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่าแรงม้านี่เยอะมากเลยนะฮะ 3-4 พันม้านะฮะบางลำก็อาจจะเป็นหมื่นๆม้าก็มีนะครับ